สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูณวพล ลาภบุศรีกับ KrooBoy Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนเรื่องความถี่ธรรมชาติและการสั่นพ้องนะครับ ความถี่ธรรมชาตินะครับก็คือความถี่ในการสั่นของวัตถุหรือระบบนะครับที่มีแนวโน้มที่จะมีแอมพลิจูดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อถูกรบกวนด้วยความถี่นั้นนะครับนักเรียน ยกตัวอย่างเช่นนะครับลูกตุ้มที่แขวนอยู่นี้นะครับมีความยาวของเส้นเชือกเนี่ยยาวไม่เท่ากัน นะครับ ทำให้ มีความถี่นะครับของลูกตุ้มนี่ไม่เท่ากันด้วยนะครับจากหัวข้อที่แล้วที่เราลองคำนวณหาความถี่ของลูกตุ้มดูนะครับ ความถี่ของลูกตุ้มนี้จะขึ้นอยู่กับความยาวของเส้นเชือก ใช่ไหมครับนักเรียน ดังนั้นลูกตุ้มเหล่านี้จะมีความถี่ไม่เท่ากัน นะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเราทำให้ลูกตุ้มสีเขียวเนี่ยสั่นนะครับ ลูกตุ้มที่จะสั่นตามลูกตุ้มสีเขียวเนี่ยจะต้องเป็นลูกตุ้มที่มีความถี่ธรรมชาติใกล้เคียงกับลูกตุ้มสีเขียวนั่นก็คือมีความยาวของเส้นเชือกใกล้เคียงกับลูกตุ้มสีเขียวนะครับนั่นก็คือ ลูกตุ้ม ลูกตุ้มเส้นนี้นั่นเองนะครับลูกตุ้มเส้นนี้นั่นเองที่จะสั่นใกล้เคียงกันนะครับส่วนลูกตุ้มอันอื่นนะครับ ซึ่งมีความถี่ธรรมชาติแตกต่างจากลูกตุ้มสีเขียวนะครับมันก็จะสั่นอยู่แต่ว่าสั่นไม่เยอะนะครับสั่นในปริมาณที่น้อยมากนะครับไม่ชัดเจน นะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียน ทำให้ลูกตุ้ม อันนี้สั่นนะครับ ลูกตุ้มนี้ก็จะสั่นด้วยความถี่ของมันนะครับแล้วก็จะทำให้ลูกตุ้มที่มีความถี่ธรรมชาติใกล้เคียงกันนะครับหรือว่ามีความยาวของเส้นเชือกใกล้เคียงกันนี้สั่นตามด้วยนะครับส่วนลูกตุ้มอื่นที่มีความถี่ธรรมชาติ ไม่ใกล้เคียงเลยนะครับก็จะสั่นในปริมาณที่น้อยนะครับนักเรียน นี่คือลักษณะของการ สั่น นะครับด้วยความถี่ธรรมชาตินะครับ มาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่ แปดจุดหนึ่งสี่ ลูกตุ้มขนาดเล็กมีความยาวเชือกค่าหนึ่งนะครับใช้เวลาในการแกว่งครบหนึ่งรอบเท่ากับ ศูนย์จุดห้า วินาทีการแกว่งของลูกตุ้มนี้มีความถี่ธรรมชาติเป็นเท่าใดนะครับ ก็ เราก็หาความถี่ของลูกตุ้มนะครับโจทย์ข้อนี้เขาบอกคาบมานะครับก็คือแกว่งครบหนึ่งรอบเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดห้า วินาทีดังนั้นคาบของการสั่นเท่ากับ ศูนย์จุดห้า วินาทีนั่นเองนะครับ เราก็หาความถี่ได้นะครับความถี่หน่วยเป็นเฮิรตซ์นะครับก็เป็นส่วนกลับของคาบของการสั่นนะครับหนึ่งส่วน ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับเพราะนั้นก็จะได้เป็น สิบส่วนห้านะครับ เลื่อนจุดนะครับมาทางขวาหนึ่งตำแหน่งสิบส่วนห้านะครับเพราะนั้นได้เป็นสองนะครับเฮิรตซ์ ดังนั้นลูกตุ้ม ในตัวอย่างนี้ครับมีความถี่ธรรมชาติเป็นสองเฮิรตซ์นั่นเองหรือว่าสองรอบต่อวินาทีนะครับ เรื่องต่อมานะครับ ก็เกี่ยวกับการสั่นพ้องนะครับ การสั่นพ้องหรือว่า resonance นะครับเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากวัตถุสั่นแล้วก็มีแอมพลิจูดนะครับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าสิ่งที่มากระตุ้นวัตถุให้สั่นเนี่ยมีความถี่เท่ากับความถี่ธรรมชาติของวัตถุนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสะพานนะครับสะพานแขวนนะครับมีความถี่ธรรมชาติในตัวของมันนะครับ ถ้าเกิดว่าวิศวกรออกแบบไม่ดีนะครับ เวลาสะพานแขวนเนี่ย นะครับแขวนอยู่ในอากาศนะครับมันก็จะมีลมมาปะทะตลอดเวลานะครับถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีเนี่ยมีลมมาปะทะด้วยความถี่เท่ากับความถี่ธรรมชาติของสะพานนะครับมันก็จะทำให้สะพานเนี่ยแกว่งด้วย แอมพลิจูดที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายแล้วสะพานก็พังได้นะครับ อ่านี่เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงบนโลกเรานะครับทำให้ จากประสบการณ์ครั้งนี้นะครับทำให้วิศวกรเนี่ยจะต้องออกแบบสะพานนะครับ เพื่อที่จะลดผลกระทบจากลมที่พัดมาให้ได้นะครับ ส่วนภาพนี้นี่ก็คือลูกตุ้มนะครับที่อยู่บนตึกสูงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตึกสูงเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบจากลมที่พัดกระทบตึกนะครับด้วยความถี่เท่ากับความถี่ธรรมชาติของตึกนั่นเองนะครับเป็นลูกตุ้ม ที่คอยดูดซับแรงเนื่องจากลมนั่นเองนะครับก็จะช่วยให้ป้องกันไม่ให้ตึกเนี่ยถูกทำลาย จากลมพัดได้นะครับ